I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a hand out.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mckyz Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าแก๊กในตำแหน่งของ Support นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นโรมมิ่งให้กับลาวิวนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปเลนบน ผมก็ จะอัพท่า skill 2ท่า2ของเรานำก่อนครับ แล้วก็ ไปดึงตีมี่ครับ ช่วงนี้ผมก็เจอตีมี่บ่อยมากเลยครับ ตีมี่กับยอน เพราะว่า เป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ถูกแบนบ่อยมากด้วย คนเขาก็เลยหยิบมันเยอะครับ แต่ว่าอะไรเราหยิบ แก๊กมาแก้ทางได้อยู่ครับ โดยการที่ดึงให้แม่นครับ การดึงให้แม่นนี้จะทำให้ อัตราการชนะไฟสูงขึ้นเยอะเลยครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ ไปช่วยเพื่อนในเลนบนต่อได้เลยครับ เป็นฮีโร่ที่ถือว่าเดินไวได้เลยนะครับสำหรับ ฮีโร่ตัวนี้เพราะว่า มี skill hook นี่แหละครับ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับว่าทำให้เดินเร็วมากขึ้น เดาไปอย่างนั้นแหละครับ เพื่อมันถูกต้อง ยอนเขารู้แล้วว่าเราอยู่ในพุ่มครับ เราก็เลยถอยออกมาก็ได้ รอเขาครับ เหมือนจะไม่มาซะด้วยเขารู้แหละ วับใส่นี่ นี่วับใส่อีกแบบ สุดยอดเลยครับยอนคนนี้ เคลียร์คลิปดีกว่าครับ เพราะว่าโรมเขาก็มาด้วยครับ ดึงโดนรอบที่2เสียฟรีระยอนสวย ผมก็ฟิกตามสิครับอย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ ส่วนเพื่อนผมก็ตายไปด้วยเลย แต่ว่าเมจผมมาช่วยอยู่ครับ ถอยกันแล้วผมว่ารอดแหละ เพราะว่า ผมยังถึกอยู่ครับ ถอยได้อย่างนี้ก็สวยสิครับอย่างนี้ เอากลับบ้านมาดีเลือดแล้วก็ มาดึงคนกันต่อดีกว่าครับ ดูดแล้วเขาก็ เหนียวไปได้เพราะผมไม่มี flicker ตามครับ เสียดายจังหวะนี้เลย ช็อตนี้นี่เกือบได้ละ โอ้ตีมีฆ่าไป3แล้วเราฆ่าได้ อย่างละ คนเองอะ เก่งจังเลยฝั่งนู้น ไม่เป็นไรครับ เราค่อยๆเล่นไปก็ได้ครับ ตัวโกงต้องใช้เวลาครับ ในการเกิดนั่นนะครับ ต้องใช้เวลากันในการเกิดเพื่อที่จะนำเพื่อนเข้าสู่ไฟได้อย่าง สวยงามและถูกต้องครับ เกมนี้จะเป็น ในประมาณสัก 12-13 ดาวนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดครับ ในช่วงซีซั่นที่ 25 หรือว่าซีซั่นที่ 1 นี้แหละครับ ว่าไงซาต้าจะบินแต่ว่าบินไม่ได้บินไม่ขึ้น แค่กด ulti เพื่อซ้ายมาหาเราเฉยๆครับ บ้ากลับบ้านดีกว่า แต่ว่าเพื่อนเราบวกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เรามาช่วยได้ เขากด ulti ทุกชีวิตไม่เป็นไร เอา ย้อนไม่เอาเมกกันก็ได้แล้วก็เรียบร้อยครับ ถึงแม้ ตีมี่จะ flick ออกไปแต่ว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่รอดแน่ๆครับ นั่นก็คือซาต้านี่แหละครับ สวย เป็นเกมที่ผมจะออกกอไฟนะครับ จะได้ กดท่าหนีแล้วหายได้เลยครับ จากที่ผมโชว์ไปในช่วงต้นคลิปนี้ครับ แล้วก็รอคีปมาครับ กันเพื่อนไหมครับ แต่ว่า ไม่น่าจะรอด แล้วก็เรียบร้อย ส่วนผมก็ดึงด้วงเข้ามาอย่างสวยงาม ดูดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับ หายไปหนึ่ง อย่างสวยงามครับ ว่าไงเดีย ถอยมาเถอะ เดี๋ยวปีนเอาผมแล้วเนี่ย ไม่ถึงแล้ว บอกเลยซาต้าไม่ถึง ดึงไม่โดนด้วย ต่างคนต่าง skill ไม่โดนกัน ก็ถือว่า แบบ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วไม่ได้ครึ่งหนึ่งครับหรือไม่ได้หมดเลย แต่ตอนนี้แหละผมได้ละ ดึงแล้วก็ตามด้วย passive แล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บ shutdown ไปหนึ่งทีครับ สวยงามเลยช็อตเมื่อกี้ 5 นาที4 kill 4 kill ที่แบบว่า เร็วอยู่นะเนี่ย เร็วนะครับเนี่ยแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้มา4 kill อย่างง่ายดายครับ ส่วนแบทก็อยู่ตรงนี้ เกือบดึงโดนแล้ว เสียดาย นิดเดียวเองที่เกิดดึงโดนนี่ลาวิวได้เข้าต่อแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ นี่แหละผมดึงโดน ลาวิวเอาต่อไหมไม่เป็นไรเมย์เรามาเก็บงานให้ เลยโอเคได้อยู่แหละ นึกว่าเขาจะไม่รอดแล้ว ค่อยๆเล่นไหมครับสำหรับเกมนี้เรา เล่นเกมนำแล้วก็ต้องไม่ประมาทฝั่งตรงข้ามมากครับ ลีเลียก็โหดจัดเลยเกมนี้ เป็นเมจที่ไม่ได้โดน nerf จริงๆ แต่ก็ ผมก็คิวเยอะสุดนะครับช่วงนี้ตอนต้นเกม แต่ไม่เป็นไรเราโดน ลิเลียแย่งซีนตอนกลางเกมก็ ให้เขาคิวได้มากกว่าผมหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเป็นซับไม่ต้องห่วงอะไรมากแค่ ช่วยกัน เราอยู่ได้ก็พอแล้วครับ จะได้เดินเกมต่อไปได้ครับ โอ้ดึงไม่โดน ไม่เป็นไรแต่แรกด้วยป้อมควบคุมครับ ส่วนป่าเรามาช่วย แต่เหมือนจะไม่น่าจะรอดอย่างนี้ อ๋อหนีได้อยู่สวย ดึงโดนด้วย ดูแล้วก็เรียบร้อยครับ เพนเก็บ2แล้วก็ได้เกาะไฟมาพอดีด้วย อย่างนี้แหละ คอมโบท่าหนึ่ง ไม่ใช่สิ เกาะไฟ คอมโบกับท่าหนึ่ง จะได้ ศัตรูจะได้แบบว่า หายไปไวขึ้นครับ หรือว่าตายไปไวขึ้นนั่นแหละครับ ผมก็เลยจะมาสอนเล่นคอมโบนี้ครับ เกาะไฟทำด้วยท่านหนึ่งครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถไปเล่นตามได้เลยครับ แก๊กนี่ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่เล่นได้ ทุก แบบว่า เรียกว่าไงทุกแรงเลยก็ได้ครับ คอมในคอมคอนได้หมดเลยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคอน 50 ดาวขึ้นไปหรือไม่ก็คอนแบบว่า 30 ดาวขึ้นไปก็จะเล่นยากขึ้นนะครับ เพราะว่ามีตัวมาแก้ทางเยอะครับ เขาจะเริ่มรู้เหลี่ยมเราเยอะได้เยอะมากขึ้นนะครับสำหรับการเล่นแก๊ก เพราะว่า ต้องเดินโยกเยกหน่อยเวลาเจอแก๊กครับ อย่างที่เมื่อกี้เราดึงซาต้าไม่โดนครับ ช่วงต้นเกมครับ แล้วก็ดูดเข้าไปอีกหนึ่ง แล้วก็เรียบร้อยครับ บอกแล้วดูด ท่าหนึ่งตามตัวเกาะไฟที่ช่วยเบิร์ด นี่ช่วยเผาศัตรูให้เราอย่างนี้ก็ตายไปเลยสิครับเมื่อกี้ ดึงมาโดนแต่เขากด Recovery ก็ปล่อยย้อนให้รอดไปครับ ส่วนในบนทำได้สวย ออฟโซโล่ป่าฝั่งตรงข้าม ไนท์เพจมาแล้วด้วยสวยงาม ไหนแบท พลิกถอยแล้วก็ดึงตีมี่มาส่วนเขาก็รอดก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่า ยังจะได้แบบว่าจับตัวเขาได้อยู่ครับ ให้ห่างออกจากป้อมกลางเราไปครับ ส่วนเราก็ ขึ้นมาเก็บเลือดหลังเก็บยาหลังป้อมไม่ใช่เลือดสิครับยาหลังป้อมแล้วก็ มาเคลียร์คลิปบนครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยเคลียร์คลิปเร็วขึ้นเยอะเลยเพราะเรามีกรอบไฟครับ แป๊บเดียว 28 คิวภายใน 9 นาทีแล้วเนี่ย 5 คิวด้วยใน 9 นาทีครับ ใกล้จะเวล 12 แล้วเร็วจังเลย เหมือนเลนล่างจะมีประเด็นนะครับ ตรง Dark Slayer ร่างเล็ก ดึงมาแล้ว แต่ว่าเขามีชุก ส่วนเราก็ดูดแล้วก็เรียบร้อยครับ ป่าเราเก็บไปอีกหนึ่งที อีกหนึ่งครั้งที่สวยงามครับ ส่วนว่าไง โซ่ยาว 8 เมตร ดึงไปแล้วก็โดนด้วย ว่าไง แบทไม่น่ารอด แล้วก็ตามด้วยท่านหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับ สวยงาม อย่างนี้แหละ ถึงจะว่าไปดีเลือดแล้วคุ้มครับ เคลียร์คลิปกลางครับ ไปโดนยอนด้วย สวยแต่ว่าเขาฟิกครับ เสียดาย แป๊บๆก็ 33 คิวแล้วภายใน 10 นาที จากเมื่อกี้นี้แค่ 20 กว่าคิวเองครับ แต่ซาต้าครั้งนี้บินขึ้นแล้ว เมื่อกี้แค่ใส่แล้วก็เกือบจะได้แครี่เราแต่ว่าไม่เป็นไรครับ จังเกิลเรามาเก็บให้ ส่วนอันนี้ก็หันหาเราไม่โดนใครเลย แบทถือว่าพลาดไปเนี่ยเมื่อกี้แล้วก็ออฟเราก็เก็บได้ด้วยครับ ถือว่าฆ่าได้ทั้งป่ากับ ออฟเลนก็สวยดีครับสำหรับบีน่าเราครับ เป็นดาฟที่ถือว่าได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนิดนึงครับ เพราะว่าเราสามารถหนีได้หลายคนเลยครับ 3 คนจาก 5 แล้วก็เข้าไฟได้อย่างดีเลยครับ ออกไปด้วยแล้วก็เรียบร้อยครับ แค่ที่ผมตาย ชุบช่วยเพื่อนไปก็เขาก็หนีได้ครับ ว่าไงตีมี่ ถอยไปดี เดี๋ยวเราไปเอาป้อมบน สวย เมทผมทำดีครับ ต้องรีบจบเดี๋ยวยอนเกิดแล้วเราจะไม่รอดเอาครับ ด้วงมาโมงใครเนี่ยมาโมงเมทเรา ไม่เป็นไรเราดึงเขาแล้วก็เรียบร้อยไป อย่างช็อตเมื่อกี้ เป็นช็อตที่สวยงามอีกหนึ่งช็อตแบบฆ่าได้รวดเร็วปุ๊บปั๊บจิบชับไปเลยนะครับ แล้วก็ตีป้อมบนครับ ดึงสวยแล้วก็เรียบร้อยครับ เมทผมเก็บให้ ทีมงานทำดีครับ เชิงดูดีเนี่ย คุณภาพทีมงานเราสูงดีครับ คุณภาพสูง การเล่นสูง มีโอกาสชนะมาก มีโอกาสได้ใช้มากกว่าครึ่งแล้วครับ ไม่ใช่มีโอกาสชนะเยอะ แล้วเราก็หนีได้เสร็จแล้ว เรามาเอาแบตต่อแล้วก็เรียบร้อยครับ ดูแล้วก็ตามด้วยฟิกเกอร์ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ดึงซาต้ากลับมา เขาชุบได้ทันไม่ไรแล้วแล้วไม่ไรเพื่อนเราเก็บให้ แล้วก็เรียบร้อยครับ สวยงาม mage กับ carry เราเป็นงานในเกมนี้ off ด้วย ส่วน jungle ก็ดีครับ เป็นงานทุกคนเลยในเกมนี้นานๆทีถึงจะได้เจอทีมดีนะครับ สำหรับการเล่นใน rank con ครับ เกมใน rank con นี้ ตึงอยู่ทุก ช่วงเวลาของเกมนะครับสำหรับที่ผมเล่นในทุกๆเกมมาครับ ช่วงพันต้นๆนะครับ ว่าไงเลนล่าง เลยนิดเดียวป้อมล่างก็จะแตกแล้วด้วย แบทก็อยู่แถวนี้ครับ นีเดียโป๊ไปหนึ่งที มาโมอีกรอบเหรอทีอย่างนี้รีบหนีเลยนี่เนี่ยสวย บินไปซาต้า ดึงล่อเขาไปครับ ดึงไล่เขาไปเนี่ย ไม่ใช่ล่อครับ ขออภัยด้วยครับ พูดผิดนิดหน่อย ล่อกับไล่นี้ต่างกันเยอะเนี่ย เสียดายเมื่อกี้พูดผิดไปครับ ขออภัยอีกครั้งด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่า ซาต้าเจ็บ ดึงไม่โดน แบทอยู่แถวนี้ ตีมี่จะตายแล้วเนี่ย ร่วง ดึงเข้ามา แล้วเมจเราเก็บให้ ส่วนอย่างนี้ ตีมีฟิกกดล้าง จะได้เยอะเนี่ย บินลงมาแล้วก็โดนเมจเราฆ่าอยู่ดี ไม่ใช่ป่าเราฆ่า แบทก็ตายไปด้วยจากป่าของเรา ส่วนตีมี่ฟิกมา ไม่น่าเลยเขากดยอมแพ้เนี่ยฆ่าไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าเกิดผมมีระเบิดนี่ ตุยไปนั้นเนี่ย ดูไปนิดเดียวโอ้เสียดาย เกือบได้คิวที่8แล้ว ก็จบเกมกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ แนวทางการเล่นแก๊กใน ซีซั่นที่ 25 นี้ หรือว่าซีซั่นที่ 1 ในตำแหน่งของ โรมมิ่งหรือว่า support นะครับ ก็จะเป็นแรงประมาณ ดาวที่ 12 ไปดาวที่ 13 นะครับสำหรับ เมื่อกี้ที่ขึ้นไว้ครับ ได้อันดับที่ 2 รับ damage ไป 28.8% เยอะที่สุดทั้ง เกมนี้เลยครับ ในทางเกมนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นแก๊กในตำแหน่งของ โรมมิ่งหรือว่า support ของซีซั่น นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ